ประนมมือนะ แม่แม่พระผู้ให้หัวใจท่านดังดิ่งฟ้า อุทิศเลือดเนื้อกายาเลี้ยงดูอุ้มชูลูกน้อย ตรากตรำภาคเพียร ทุกทนประคองเฝ้าคอย โลกนี้จึงไม่ เลื่อนลอย หยัดยืนสู้ทนต่อไป ซาบซึ้งคุณท่านตอบแทนด้วยเป็นคนดี มาทั้งชีวีรักนี้ไม่เคยหวั่นไหว เคียงข้างยามท้อก่อรักนี้ให้สดใส ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ แม่คือผู้ให้เรื่อยมา บูชาแม่ เป็นแม่พระในดวงใจ ลูกหมายตอบแทนแม่ทุกเวลา แม่เป็นดังเทียน ส่องเจิดจ้า ขอบคุณสวรรค์ เมตตา โปรดจงคุ้มครองป้องภัย สองมือประนมบมรักนี้ไม่เปลี่ยนใจ แม่คือประทีปกลางใจ พระกลางดวงใจดวงนี้ ขอให้แม่ หลับ หลับเถิด แม่หลับให้สบาย ด้วยเดชานุภาพในพระรัตนตรัยและบุญบารมีที่คุณ แม่ตุ้มนะมิสมาได้สั่งสมมาตลอดชีวิตตลอดจนถึงทานศีลภาวนาที่ ลูกๆหลานๆญาติมิตรพี่น้องได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นวิบากกรรมสมบัติให้คุณแม่จงไปสู่สุคติณ ภพภูมิ ที่ปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ ครับขอบคุณครับก็